มีการเอาผลไม้จีนบุกเข้ามาในไทยเฮ้ยคุณพูดคำนี้ทำไม
อ่า แต่ผลไม้จีนเดิมทีก็มาเยอะแยะอยู่แล้ว
มันน้อยมากไม่มันน้อยมากถ้าเทียบเขาบอกว่า
น้อยมา ถ้าเทียบมูลค่าว่าไทยออกไป
มูลค่าไทยออกไปแสนตันนะผลไม้จีนเข้ามาพันตันเอง
อ่า อ่า
บอกว่าเฮ้ยถ้าคุณจะพูดอย่างนี้นะคุณเอาเปรียบผมแล้วคุณยังมาตรวจผมไม่เป็นไรคุณตรวจผมใช่ไหมผมตรวจคุณนี่คือปัญหา
อ่า อ่านี่แหละปัญหาหนัก
ศุลกากรไทยสร้างปัญหาไง
ครับ
สวัสดีครับดีบีโซเถาวันนี้เราก็มาคุยกันเรื่องเศรษฐกิจสักนิดหนึ่งนะครับรถไฟความเร็วสูงจากจีนมาที่เวียงจันทร์แล้วก็เลยมีอะไรใหม่ๆจะมาเล่าสู่กันฟังสวัสดีครับเจกุย
ครับสวัสดีครับแต่ตรงครับ
เศรษฐกิจการเมืองวัฒนธรรมเป็นคลิปที่เราทำมาตลอดช่วงที่ผ่านมาแต่ว่าวันนี้เราจะเน้นที่โฟกัสที่เศรษฐกิจ
ครับ ครับ ครับ
ผลไม้ไทยส่งออกจีนนี่มหาศาลไปที่ไหนครับเจกุยปกติ
ครับ ก็เมื่อก่อนขอเล่าพลาดไปนิดนึงนะเมื่อก่อนลำไยเราอะหรือลำไยแห้งเราเนี่ยต้องไปนุ่งสลงผ่านพม่าเข้าจีน
ครับ ครับ
ซึ่งทำกันมาเป็น10 ปีแล้วอีกเรื่องหนึ่งจีนก็มองว่ามันต้องเสียภาษีไทยก็รู้ว่าผลไม้ต้องเสียภาษีแต่หนีเข้าไปหมดเลยนะครับ
ตอนนี้เขา FTA ศูนย์แล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ตอนนี้ศูนย์แต่เขาก็จีนเขาก็มีวิธีนะครับกักกันพืชคุณเข้าไปเสร็จโดนกักกันพืชไม่ผ่านผลไม้เน่านะครับจะโดนอย่างนี้ประจำและล่าสุดเนี่ยมีเรื่องทุเรียนที่เจ๊งกันไปหลายลงเลยเพราะอะไรตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าที่ด่านกวางซีไหกวนกับกวางซีกวนจะออก
ผิงเสียง
ผิงเสียงที่จะออกมาที่เวียดนามตอนนี้ออกไม่ได้นะครับตู้ค้างอยู่ประมาณ 3,000 ตู้ผมเนี่ยมีเพื่อนมีญาติหลายคนเลยเฮ้ยเจ๊กุยทำยังไงวะเนี่ยทำไมของนานโอ้บอกรีบถอยออกถ้าคุณยังไม่ได้เข้าไปจ๊อบตาที่ custom เขานะครับว่าคิวคุณเท่าไหร่คุณถอยเลยนะครับแล้วไปลงเรือจะมาเร็วกว่านะครับถ้าคุณรออยู่ตรงนู้นน่ะเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
มันจะลงเรือตรงไหนอ่ะ
ก็กลับออกไปลงกวางเจาอะไรเงี้ย
อ๋อ
คือต้องถอยออกไปลงกวางเจาเลยซึ่งพวกคุณไม่ถอยผมมีคนรู้จักนะเครื่องจักรถอยไปกวางเจานะไม่งั้นนะหลังตรุษจีนก็มาไม่ได้คุณคิดดู 3,000 ตู้แล้วเขาอยากปล่อยคุณแค่วันละไม่กี่ตู้แล้วเขาตรวจคุณละเอียด
มีโควต้า
ไม่เขาก็ทำงานแบบช้าๆค่อยๆเป็นค่อยๆตรวจละเอียดตรงนี้ตู้หนึ่งคุณต้องใช้เวลาเท่าไหร่
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป คือพูดง่ายๆเขาไม่ได้ปิดเนาะ
ไม่ปิดเขาตรวจละเอียดเขาขอตรวจละเอียดแต่ผมคิดว่าโดยลึกๆเป็นกุศโลบายเขาจะให้คุณเนี่ยไปใช้รถไฟความเร็วสูง
อันนี้เป็นสิ่งที่ทำไมไม่พูดให้ชัดเจนไปเลย
ไม่ได้มันเป็นคือโอเคถ้าเป็นคนในคอมมิวนิสต์เขาเองในประเทศเขาเองเขาพูดได้แต่ถ้าเป็น
นโยบายต่างประเทศ
นักบริษัท international คุณมาทำอย่างนี้ได้ไง
อะไรอย่างนี้ก็
คุณอยู่ดีๆมีทางให้เดินไม่เดินบอกให้คุณไปเดินเส้นนู้น
มัน เขาเรียกว่าไม่ยุติธรรม
แต่เขาก็ใช้หลักแต่ตรงสมัยนี้ก็คืออะไรเงินผมจะไปบอกผมไม่คุณไปไม่ได้ผมก็บอกว่าตรงนั้นถูกกว่าล่ะ
อันนี้เทคนิคการค้านะ
ตรงนี้นานเป็นเทคนิคเพราะอะไรตอนนี้รถไฟความเร็วสูงเขาทำมานะครับขอโทษนะเจ๊ง
ลงทุนเป็นแสนแสนล้าน
เพราะอะไรตอนนี้โควิดนักท่องเที่ยวก็มาผ่านทางนี้ไม่ได้แล้วลาวเองอ่ะก็ไม่มีเงินไปเที่ยวจีนเขาก็ไม่ปล่อยคนออกมาเที่ยวลาวเหมือนกันไม่ปล่อยคนมาเที่ยวไทย
คือลาวไม่ต้องพูดถึงเลย
ฉะนั้นไทยเนี่ยจะนั่งไปเที่ยวก็ไม่ได้ไม่ออกวีซ่าให้อันนี้ชัดเจนนะเรื่องไม่ออกวีซ่า
คนไม่ต้องพูดถึงละ
จบเขาก็ต้องอะไรใช้
สินค้า
สินค้า แล้วสินค้าผมก็ตรวจละเอียดอะความผิดของผมไหมผมจะส่งออกจะนำเข้าผมตรวจละเอียด
กฎระเบียบผมอ่ะ
ระเบียบผมอะผมก็ใช้ตรงเนี้ยคุณรอไปดิ 3,000 ตู้ฉะนั้นคุณมีวิธีถ้าเกิดคุณบางคนก็ไม่รู้จักว่าจะไปออกเฟสเรือก็ขึ้นโบกี้รถไฟดีกว่าความเร็วสูง
ก็ไปลงที่อะไรเลยคุนหมิงเลย
ก็ไปคุนหมิงหรืออะไรแล้วก็จากเนี่ยขึ้นความเร็วสูงแล้วก็เข้าลาวแล้วก็มาหนองคายแล้วตอนนี้มีคนทำแล้วนะครับเข้าลาวปุ๊บหนองคายเหมาถึงแหลมฉบังเพราะจริงแล้วเนี่ยเขาเคลียร์ด่านที่หนองคายก็ได้แต่ผมไม่ทราบว่าคือตัวผมเองก็ไม่มีความรู้นะว่าด่านที่หนองคายเขาเป็นอีจีไห่กวนหรือเออจีไห่กวนคือคนจีนเนี่ยเขามีขั้นหนึ่งก็คือตม.ขั้นหนึ่งก็คือต่างประเทศได้แต่ถ้าเกิดชายแดนเนี่ยถ้าเป็นขั้น3ขั้น4เนี่ยต่างประเทศข้ามไม่ได้นะครับ
อีจีอีจีไม่มีปัญหา
หนองคายเป็นอีจี
อีจี
อีจีก็จบละอีจีเนี่ยแต่คนไทยยังกลัวอยู่เพราะอะไรไม่เคยเคลียร์ด่านที่หนองคายไม่รู้ว่าด่านที่หนองคายง่ายหรือยากหรือเคี่ยว
อ๋อไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาเขาเรียกว่าเป็นประเพณีมานานละคือของลาวเนี่ยมันต้องออกด่านแหลมฉบังทั้งนั้นแหละ มันเป็นลักษณะของทั่วๆไปอยู่แล้ว
ไม่แต่ทีนี้เนี่ยมันมีพวกอีสานไม่อยากไปออกแหลมฉบังแล้วเขาจะตัดตอนที่เคลียร์ด่านที่หนองคายแล้วให้ส่งไปที่อุบลสุรินทร์บุรีรัมย์
ใช่ใช่ มันควรจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
แต่ตอนนี้เขาไม่กล้าเขายังให้ว่าเข้าแหลมฉบังแล้วชิปปิ้งเขาก็เคลียร์แหลมฉบังเสร็จค่อยทุกกลับมาอีสาน
จริงๆเรื่องพวกนี้มันต้องใช้เวลาในการ
ครับ คือความไม่มั่นใจไง
ปฏิรูปแล้วก็ทำความเคยชินให้คนก่อน
แต่เป็นผมนะผมอาจจะนิสัยเหมือนแปะตรงผมไปหนองคายเลยเฮ้ยถ้าผมจะมาทางนี้ติดอะไรบ้าง
ต้องทดลองนะ
ต้องทดลองเพราะมันถูกกว่าคุณหนองคายเข้ามาแหลมฉบังเอาหัวลากจากแหลมฉบังกลับไปอีสาน
ตอนนี้ความผิดมันอยู่ที่รัฐบาลไทยด้วยรัฐบาลไทยไม่เคลียร์ให้ชัดๆว่าตรงนี้พิธีกรรมทางศุลกากรเนี่ย
ได้ไม่ได้
กับลาวจีนเนี่ยมันต้องคุยสามชาติอันนี้ทางจีนเองก็ไปย้ำมาหลายทีแล้วว่าเฮ้ยคุณต้องทำตรงนี้ให้มันถูกต้องรัฐบาลไทยก็ยังรู้ๆอยู่เนาะเป็นการอะไรที่ทำที่ช้ามาก
ครับ ครับช้า ครับ
เขาก็เลยรู้สึกหงุดหงิดอะ
ครับ
รัฐบาลจีนก็หงุดหงิดอะว่ารัฐบาลไทยนี่คล้ายๆเหมือนกับว่าไม่เต็มใจไม่ร่วมมืออะ
ครับ โอ้
นี่คือปัญหา
เพราะงูงี้แบบนี้เนี่ยเวียดนามมันก็ฉวยโอกาสเลยเพราะอะไรมันเดี๋ยวนี้ถ้าทางบกอ่ะผ่านเวียดนามเข้ามาไทยเยอะมาก
ครับ ใช่
ใช่ไหมฮะผ่านอะไรด่านอะไรนะอะไรเสียง
การทิ้งเสียง
ผิงเสียงเนี่ยเยอะมากเพราะอะไรไอ้ด่าน12ปันนามาลงท่าขี้เหล็กมาพวกนี้มันเรียกว่าจอดไปหมดแล้ว
ผมเคยไปหลั่นทิ้งเสียงมาแล้วก็เห็นสภาพมันแล้วว่ามันเป็นสภาพของการค้าเวียดนามกับจีนมากกว่าแล้วเราไทยไปแทรกเนี่ย
ครับ
มันเหมือนกับทำให้เขาวุ่นวายอ่ะเขาไม่ได้ประโยชน์อะไรเวียดนามอ่ะ
ใช่ แต่ทีนี้อีกอันหนึ่งเขาก็แค่ผ่านท่าไงอะไรเขาไม่ได้
เขาได้นิดหน่อยไม่คุ้ม
เขาก็แก
แกล้ง
ล้งผลไม้คุณพอไปถึงเวียดนาม
ไม่ใช่จีนอย่างเดียวนะเวียดนามมาแกล้ง
เวียดนามตัวย
<laughs>
งคือจีนให้เข้าอยู่แล้วแต่ว่าเวียดนามก็ดึงยื้ออะไรเน่างวดนี้นะทุเรียนเสียหายเยอะมาก
คือจริงๆเรื่องจริงตรงนี้คือว่ามันเป็นการขัดแย้งระหว่างประเทศคนที่จะต้องไปเคลียร์คือพาณิชย์ของไทย
เจ๊ง ครับ ครับ
กับพาณิชย์จีนแล้วก็เวียดนามแล้วก็ลาวความยากมันอยู่ตรงไหน
ครับ อยู่ที่เวียดนาม
กระทรวงพาณิชย์คนไทยมันไม่เก่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาใช้อีโก้ค่อนข้างสูงคือไม่คุยกันไง
ครับ ครับ
คนเดือดร้อนคือชาวบ้าน
ครับ
อันนี้ผมก็ฟังมาเยอะ
แล้วก็เนี่ยทำให้ลงทุเรียนที่เห็นเจ๊งเยอะมาก
คราวนี้ปัญหามันคือตรงนี้แจกปัญหาของผมว่าพวกนี้มันคือเป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนาะ
ครับ
คราวนี้จีนต้องออกหน้าตักใหญ่มาคุย
ตัวเฮียต้องมาคุย
แล้วก็ ต้องมาคุยว่าพวกคุณทำอย่างนี้นะคนเดือดร้อนไม่ใช่พวกเราหรอกคนเดือดร้อนคือประชาชน
คือ รากเหง้าข้างล่างแต่
คนกินก็ไม่ได้กินไง
ใช่ก็ได้กินแพง
กินแพงใช่ไหม
กินแพง
ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ประชาชนเดือดร้อน
ครับ
แล้วก็อีกอย่างการความสัมพันธ์ระหว่างประเทศก็ไม่ดีไง
แต่อันนี้เนี่ยจีนเขาก็เฉยๆก่อนเพราะตอนนี้เขาก็อยากให้มันวุ่นวายลึกๆอยากให้วุ่นวายแล้วคุณก็ไปทางอื่นไงไปทางรถไฟ
ทีนี้ทางรถไฟนี่ที่ผมมองสถานการณ์ตอนนี้ก็คือว่าความไม่พร้อมของฝั่งไทยนี่เยอะ
เยอะ
คือหมายว่าการตอนนี้พิธีกรรมทางศุลกากรเนี่ยมันจะต้องไปทำที่หนองคายแล้วออกไปลาวก่อนนะ
ครับ
ออกไปลาวเสร็จนะแล้วก็ต้องเบียดผ่านลาวด้วยนะ
ครับ ก็คือ แต่จริงแล้วต้องมาเคลียร์ว่าไม่เปิดซีลผ่านเข้าไปเฉยๆแล้วออกมาเฉยๆครับ
อันนี้คือสิ่งที่มันปัญหาคือมันไม่ทำกันไง มันกำลังคุยกันอยู่ไงคุยกันนานมากแล้วจริงๆแล้วที่ถูกต้องคือตั้งสถานีที่หนองคายแล้วก็ขึ้นที่หนองคายแล้วก็วิ่งยาวเลย
ครับ ครับจบ
คือไม่ต้องยุ่งกับลาวเลย
ไม่ต้องยุ่งราวก็คือแค่เป็นทางผ่าน
ก็เป็นตู้ที่เขาเรียกว่าปิดตู้ปุ๊บนี่คือของไทยส่งจีนไม่เกี่ยวอะไรกับลาวเราจะเก็บค่าเหยียบแผ่นดินอะไรก็เก็บไป
ใช่ เก็บไป
ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
ใช่
อันนี้ต้องทำอย่างนี้แต่ตอนนี้ไม่ใช่ตอนนี้เขาคุณต้องข้ามสะพานมิตรภาพเนี่ยไปที่ลาว
ครับ ใช่
แล้วก็
ลาวแล้วค่อยไปออกลาว
ผ่านศุลกากรลาวก่อน
แล้วก็ไปออกศุลกากรลาวอีกส่งออกอีกนะครับ
แล้วก็ ลาวอันนี้ผิดซึ่งไทยเนี่ยปัญหามันอยู่ที่ประเทศไทยประเทศไทยเนี่ยไม่ใส่ใจเขาก็เลยโมโหไง
ครับ
หลายๆอย่างที่ประเทศไทยรัฐบาลไทยมันไม่ใส่ใจไง
ผลไม้เลยเละเลย
ความเลยใช่ความยากมันตรงนี้คือว่าต้องไปโจมตีเขาอีกนะล่าสุดที่ผมฟังข่าวมานะเขาทำอย่างไรรู้เปล่า
อ่า อ่า ครับ
ไปตรวจของจีนนะไม่ให้เข้าไทยอ่ะเขานี่โมโหหนักเลยคราวนี้รัฐบาลจีนยิ่งโมโหหนักเลยล่ะเพราะเหตุผลเนี่ยเฮ้ยคุณมาตรวจของผมเยอะๆอย่างเงี้ยนะความหมายคือยังไงแล้วมามีข่าว
ครับ คือไม่อยากให้เข้า
มีข่าวว่ามีการเอาผลไม้จีนบุกเข้ามาในไทย
อ่า
เฮ้ยคุณพูดคำนี้ทำไม
แต่ผลไม้จีนเดิมทีก็มาเยอะแยะอยู่แล้ว
มันน้อยมากไม่มันน้อยมากถ้าเทียบเขาบอกว่า
น้อยมา ถ้าเทียบมูลค่าว่าไทยออกไป
มูลค่าไทยออกไปแสนตันนะ
อ่า
ผลไม้จีนเข้ามาพันตันเอง
อ่า
บอกว่าเฮ้ยถ้าคุณจะพูดอย่างนี้นะคุณเอาเปรียบผมแล้วคุณยังมาตรวจผมไม่เป็นไรคุณตรวจผมใช่ไหมผมตรวจคุณนี่คือปัญหา
อ่า อ่านี่แหละปัญหาหนัก
ศุลกากรไทยสร้างปัญหาไง
ครับแล้วก็เวียดนามก็เลยฉวยโอกาสนี้
เวียดนามตีรวนอยู่แล้ว
ขอเล่นเลยเพราะหนึ่งก็บางทีก็หมั่นไส้จีนหมั่นไส้ไทยและไทยเนี่ยก็เติบโตคู่ขี้กันมา
เอ อ เออเออ เออ
บางอันนะพูดจริงๆนะถ้ารัฐบาลเราเป็นอย่างเงี้ย
เออเออ
เวียดนามแซงหน้าแล้ว
ระบบราชการเราเนี่ยเขาถึงบอกว่าต้องปฏิรูปคือผมไม่อยากโทษใครเนาะ
ครับ ครับ
จีนก็อาจจะไม่ถูกเวียดนามก็อาจจะไม่ถูกเนาะแต่สิ่งสำคัญเราเป็นคนเสียหายอ่ะเราต้องเดือดร้อนที่จะดิ้นรนไปคุย
ครับ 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 ครับ
ไม่ใช่เอ้ยจีนบอกว่าไม่เป็นไรคุณเข้าน้อยผมไม่ว่าก็คุณพอดีผมเข้าคุณคุณยังมาหาเรื่องผมเลย
ครับ ครับ
ศุลกากรไทยทำไปได้ยังไงอ่ะไปออกข่าวว่าเอ้ยผลไม้ไทยจะไอ้ผลไม้จีนจะมาตีตลาดไทยจะบุกผัก
จีนบุกเข้ามา
FTA มันก็บอกอยู่แล้วส่งเสริมให้เข้ามาเยอะๆ
ใช่เข้ากันได้
คุณจะไปกีดกันเขาทำไม
อยู่ที่การอยู่ที่ราคาและคุณค่าคุณภาพ
เออ เออ ใช่คุณกีดกันเขาปุ๊บคุณไม่รู้สึกว่าคุณจะไปฆ่าตัวตายหรือเปล่าเขาก็กีดกันคุณไงเอาข่าวว่ารถไฟความเร็วสูงวิ่งมาปุ๊บเนี่ยโอ้สินค้าจีนจะมาบุกไทย
ครับ ใช่
มันจะบุกได้ยังไงในเมื่อคุณยังไม่เขายังเข้าไม่ถึงเมืองไทยเลย
ทุกวันนี้ก็สั่งจีนทั้งนั้นน่ะ
มันไม่มาทางนี้มันก็มาทางอื่น่
ใช
คุณจะบ้าข้างเขาเรียกว่ามันมีคนที่มันเขาเรียกว่าคุ้มข้างไงก็คือว่าเล่นเอาหน้าไง
ครับ ครับ
พอเล่นเอาหน้าปุ๊บความเสียหายมันกระทบชิ่งตึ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 ง
คนทำมาหากินแย่
ผมก็บอกว่าคุณมีทางเดียวนะปฏิรูปราชการอันนี้พูดแรงไปหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าใครๆก็พูดกัน
ครับ ครับ
อันนี้เจกลองพูดในแง่ของผู้ประกอบการว่าสมมติสินค้าไทยเนี่ยที่เข้าไปในด่านผิงเสียงเนี่ยเหตุผลอย่างเดียวที่เขาต้องเข้าไปนั้นเพราะอะไรรู้ไหมเจกเพราะเหตุผลก็คือว่าทางคมนาคมของเรามันไม่ดีไงมันผ่านตั้งหลายที่อ่ะสมมติว่าเจกจะนำเข้าผลไม้ไทยไปที่จีนเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ผิงเสียงตอนนี้สะดวกที่สุด
ตอนนี้สะดวกที่สุด
ต่อให้ยังไงผิงเสียงก็ยังสะดวกที่สุดรัฐบาลจีนก็เลยบอกเอาสะดวกใช่ไหมก็ทำให้มันยากหน่อย
อ่า ครับ อ่า
ไม่ใช่เรื่องเข้าทางอื่นบ้าง
ช้าหน่อย
ใช่ คราวนี้ประเด็นก็คือว่ารัฐบาลไทยต้องไปส่งเสริมด่านไม่ว่าจะเป็นด่านเขาเรียกว่าด่านบ่อเต็นเนาะ
บ่อเต็ม
ให้มันดีกว่านี้
อ่า
บ่อเต็นคือแหล่งใหญ่มากเลยที่ควรจะเข้าแต่ว่ามันไม่ไปไง
แรงใหญ่ ไม่ไปจริงแล้วบ่อเต็มเนี่ยง่ายกว่าด้วยเพราะว่า
เพราะว่า เขาจะส่งเสริมบ่อเต็น
อ่า
เพราะบ่อเต็นมีทั้งรถยนต์รถไฟมี 2อย่าง
ใช่ อ่า
แล้วยังมีแม่น้ำโขงอีก
ใช่
ซึ่งมันมี3อย่างทำไมคุณไม่ไปใช้ตรงนั้นสินค้าไทยคุณไม่ต้องไปเวียดนามทำไมนี่คือความผิดอย่างหนึ่ง
ก็เนี่ยผมไม่เข้าใจเลย
ก็ผมเข้าใจเจกเพราะเหตุผลคือมันสะดวกเวลาวิ่งจริงๆแล้ว
เวียดนามสะดวก
สะดวกกว่าพ่อค้ายังไงต้องเอาที่สะดวกใช่ไหม
พอสะดวกต้นทุนต่ำกว่า
แหล่งบริโภคที่ใหญ่สุดคือกวางเจาฉะนั้นถ้าเขาอ้อมไปคุนหมิงเนี่ย
อ๋อมันไกล
มันเสียเวลาแต่ถ้าอย่างที่เจกพูดถ้ามันมีรถไฟมัน12ชั่วโมงถึงเนี่ย
อ่า
ไปถึงคุนหมิงแล้วก็ส่งไปกวางเจาก็ไม่ยาก
สบายมาก
ฉะนั้นเขาเลยพยายามให้ผิงเสียงมันยากสำหรับสินค้าไทยคนไทยจะได้กลับมาใช้ทางบ่อเต็น
ครับ ครับ
เพราะเขาต้องการส่งเสริมบ่อเต็นให้เป็นศูนย์หับทางคมนาคมทางบกของลุ่มแม่น้ำโขงแล้วคุณไปใช้ผิงเสียงมันผิดที่อยู่แล้ว
ครับ
ความผิดมันไม่ได้อยู่ที่เราที่อยู่ที่จีนนะจีนบอกคุณต้องมาใช้บ่อเต็นแต่คุณไม่ไปใช้คุณใช้ผิงเสียงคุณประเทศไทยคุณไม่เกี่ยวอะไรกับเวียดนามเขาจะต้องการค้าเวียดนามกับจีนมันมองผิดไปหมดเลยอ่ะ
ครับ ครับทีนี้อันหนึ่งถ้าตอนนี้ผมแนะนำส่วนตัวนะใช้ Air Freight ก็ดีนะเพราะอะไรตั้งแต่โควิดเนี่ยคนไม่ขึ้นเครื่องเดี๋ยวเนี่ยเครื่องบินที่มีอยู่เอามาวิ่งสินค้าหมดอาจจะดิฟกันไม่เยอะเพราะ
ถูก กัปตันประภัสอ่ะที่ออกในเราอ่ะตอนนี้สมัยก่อนเขาก็ขับเครื่องบินเนาะผู้โดยสารอันนี้ก็ขับเครื่องบินขนส่งคาโก้ละเครื่องบินมันว่างไง
อ่า อ่า ครับ ครับ ว่าง
ก็
ไม่มีคนก็ต้องขนของ
เอาของทีเอาของวางบนเบาะเลย
ครับ ก็ต้องเปลี่ยนทุกอย่างก็ต้อง
ใช่ถูกราคาถูก
เปลี่ยน วิกฤตเปลี่ยนให้มีโอกาสขึ้นมาแล้วพอมันวิ่งอย่างเงี้ยมันก็จะราคาถูกคุณก็ไปคิดนะเพราะว่าตรงนี้ก็ต้องสมมุตินะตรงนี้ต้องส่งไปท่ารถไฟแล้วลงตรงนู้นก็มีมันเหมือนกับถ่ายทอดกันหลายรอบคุณจืดขึ้นเครื่องจุ๊บลงเลยถึงที่หมายผมว่าต้นทุนอาจจะไม่ดิบกันเยอะ
ความหมายที่เราจะมองภาพรวมของการขนส่งหรือโลจิสติกส์ของประเทศไทยหรือว่าอาเซียนก็แล้วแต่ไปสู่จีนเนาะจริงๆจีนวางแผนไว้หมดแล้วเขาต้องการความร่วมมือกับประเทศในอาเซียนทีนี้สิ่งสำคัญตอนนี้รัฐบาลไทยราชการไทยเนี่ยไม่
ครับ ครับ ใช่
get สักทีว่าสิ่งที่คุณต้องมองภาพ
อ่า ไม่ได้มองถึง vision เขา
ใช่ vision เขามองไม่ถึงอ่ะ
ครับ
คุณต้องแก้การเมืองไทยอ่ะเพราะว่าการเมืองไทยมันไม่
ครับ
support เรื่องพวกนี้เลยไง
ครับ
เขามองแต่ผลประโยชน์ระยะสั้นของพรรคการเมืองไงเขาไม่ได้มองประชาชนไงตอนนี้
ครับ ของนักการเมือง
ใช่ไม่เห็นมีใครมาแก้รัฐมนตรีพาณิชย์เนี่ยมันเป็นหน้าที่เขาต้องแก้อยู่แล้วรัฐมนตรีต่างประเทศต้องแก้อยู่แล้วถามว่าทำยังไง
ครับ ครับ
ไม่เห็นมีทำอะไรสักอย่างเลยทั้งที่เขาเป็นหน้าที่เขาเลยอ่ะนี่ความผิดของเราเองอ่ะ
ครับ ครับ
กลับมาที่พวกเราเนาะคุณเลือกคนผิดอ่ะคุณไปหาทางเลือกใหม่
แล้วก็เสียหายเสียหายแล้วสุดท้ายประชาชนเดือดร้อน
อ้าวเศรษฐกิจตกต่ำเพราะว่าขายของไม่ได้ไงคราวนี้ก็กลับไปเกษตรกรละเขาขายของไม่ได้เขาเกษตรกรก็ขายไม่ได้
ใช่ ครับ ทุเรียนก็ไม่ได้
ไม่ได้หมดกระทบชิงพอเขาขายไม่ได้เขาก็ซื้อของไม่ได้พอซื้อของไม่ได้เขาก็ไม่มีกำลังซื้อ
ครับจริง ไม่บริโภคไม่มีกำลังซื้อ
แล้วพอ
เศรษฐกิจก็แย่
ของออกไม่ได้ก็ขายในประเทศไหนประเทศก็ <laughs> ตกไป เดือดร้อนกันไปทั่วผมมองมาว่าหัวใจตอนนี้มันไม่มีอะไรเลยครับเอกชนไทยทำได้อยู่แล้วปัญหาคือราชการไทยเนี่ยคุณต้องปฏิรูปครั้งรุนแรงครั้งใหญ่มโหฬารที่สุดถ้าไม่งั้นประเทศไทยล่มสลายแน่อันนี้ผมด่ามาหลายคลิปแล้วครับแต่ว่าผมไม่เห็นมีใครจะทำอะไรเลยผมก็บอกโอ้ยคุณไม่สามารถจะมีลูกน้องที่ดีได้นะคุณอย่าเป็นผู้นำเลย
ต้องเข้ามาเคลียร์ ครับ ครับ ก็เหมือนบริษัทอะคุณไม่มีมือไม้มีพวกหน่วยงานผู้จัดการเก่งๆคุณจะเอายังไงมานำทีม
ผมชอบคำพูดคำหนึ่งนะเขาบอกว่าอะไรวะคนที่เป็นผู้นำประเทศไทยเนี่ยมันคือคนที่เก่งที่สุดในประเทศไทยเจ๊ก็จริงไหม
ครับ ครับ ตามจริงต้องเป็นงั้นแต่มันไม่ใช่
แล้วตอนนี้ผู้นำประเทศไทยเนี่ยเก่งที่สุดในประเทศไทยไหมถ้าเรามองในแง่ทหารก็เก่งสุดอะ <laughs> แต่ถ้าในแง่มองในแง่เศรษฐกิจเขา แต่ว่าทุกวันนี้รัฐบาลหรือว่าโลกเราเนี่ยประเทศเราเนี่ยมันนำหน้าด้วยเศรษฐกิจครับมันไม่ใช่นำหน้าด้วยทหารเราไม่ได้ไปรบกับใคร
ครับ ครับ
คุณถ้าคุณอยู่ในสงครามอ่ะผู้นำคุณเป็นทหารโอเคเลยเยี่ยมเลยแต่ตอนนี้คุณอยู่ในสภาวะเศรษฐกิจสงครามเศรษฐกิจสงครามการค้าผู้นำควรจะเป็นผู้ที่มีความเก่งกาจด้านเศรษฐกิจมันควรมีความเก่งกาจด้านการจัดการหรือคุณไม่เก่งคุณก็ต้องมีลูกน้องที่มาเก่งอ่ะคอยเป็นมือเป็นเท้าเนาะแต่ถามว่าลูกน้องเขาแต่ละคนเนี่ยมันเป็นใครมันคือนักการเมืองที่ซื้อเสียงเข้ามานักการเมืองที่เล่นพรรคเล่นพวกเข้ามาทำไมประเทศจีนถึงมีกฎหมายหรือว่ามีนักการเมืองที่เก่งเพราะเหตุผลก็คือว่าเขาคัดสรรคนไง
ครับ ถูกต้อง ครับ ครับ ครับ
เวลาเข้ามาบริหารราชการคัดสรรคนเยอะเลยนะ
เขาต้องดึงเก่งๆเข้ามา
ใช่แล้วคุณเอาคนที่ไม่มีความรู้มาบริหารเนี่ยผมมองภาพประเทศไทยเนี่ยผมก็มองเป็นแบบ
โตยาก
ทำใจเราก็ทำหน้าที่เราไปเนาะอย่างน้อยเราไม่อยากจะด่าแล้วเพราะว่าเราส่งเสริมอย่างนี้ดีกว่าคุณคิดว่าคุณทำอะไรได้คุณทำ
ครับ ครับ ครับ
ถ้ามันมีประโยชน์อย่างนี้ต้องยกตัวอย่างเช่นเรื่องผลไม้ไทยอะไรพวกเนี้ย
ครับ
ถ้าเรามองว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ผลิตผลไม้ส่งออกมากที่สุดในโลกเลยนะถ้าคุณไม่ให้
ใช่ ผลไม้เมืองร้อน
ใช่ไม่โฟกัสไปที่ประเทศจีนเนี่ยคุณจะโฟกัสที่ประเทศไหนได้เพราะมันใกล้ที่สุด
ใช่
และใหญ่ที่สุด
ปริมาณ ดีมานด์เยอะที่สุด
เยอะที่สุดยกตัวอย่างที่ตอนนี้ผมไปดูตัวเลขนะลำไยคืออันดับหนึ่งที่ส่งเข้าประเทศจีนและเงินมหาศาลเลยอันที่สองคือทุเรียน
อ่า ครับ ทุเรียนครับ
สองตัวนี้นะมันแทบจะเป็นหลักในการ
มังคุด
มังคุดเป็นที่สามสองอันเนี้ยมันเป็นแทบจะเป็นหลักเลยว่าถ้าคุณส่งออกไม่ได้นะล้มสลายทั้งประเทศเลยเกษตรกร
ครับ 60-70% อ่ะสองตัวเนี้ย
เกษตรกรตั้งมหาศาลไม่ได้มีอีก10รายการเราไม่พูดถึงเนาะ
ครับ
พวกเนี้ยมันเป็นรายได้ที่สดๆไงคือหมายว่าคุณผลิตรถยนต์คันหนึ่งเนี่ยคุณส่งออกมานอกประเทศนะมันมีชิ้นส่วนของต่างประเทศตั้ง
ครับ
90% นะ
อ่า
คนไทยได้ 10% เองแต่ถ้าคุณส่งทุเรียนส่งลำไยคุณได้ 100% ครับ
ใช่ 100% ผลิตผลจากไทย
คุณได้ 100% ครับคุณต้องเข้าใจตัวนี้
ชาวนา และอีกอันหนึ่ง จีนเขาเรียกว่าเจ็กลงไปแปะเสียงชาวนาหนึ่งคนสามารถทำลายพ่อค้าเป็นร้อยคนเพราะชาวนาไม่มีเงินไม่ซื้อสินค้าอุตสาหกรรมไม่ซื้อไม่จ่ายแต่ชาวนาเขาอยู่ได้ไหมเขาอยู่ได้เพราะเขามีผักในสวนมีในน้ำมีปลาในนามีข้าวเขาอยู่ได้คนเมืองทำธุรกิจตายหมดเขาไม่ซื้อปลากระป๋อง
แต่ตอนนี้อาจจะเปลี่ยนนะเปลี่ยนที่ว่าประเทศเราไปอยู่ในหมวดอุตสาหกรรมเยอะเพราะอย่างหมวดอุตสาหกรรมเยอะเนี่ยบางครั้งบางคราวเนี่ยในส่วนการ
ครับ
sharing สังเกตสินค้าส่งออก10รายการแรกนะมี3รายการที่เป็นเกษตรก็คือมีข้าวยางพารา
ครับ
แล้วก็ผลไม้
ครับ
อีก7รายการเป็นสินค้าอุตสาหกรรมหมดเลย
ครับ
แล้วสินค้าอุตสาหกรรมที่พูดถึงเมื่อสักครู่เนี่ยรถยนต์ชิ้นส่วนไฟฟ้าคอมพิวเตอร์อะไรพวกเนี้ยมันของต่างชาติทั้งนั้นน่ะ
เอามาแค่ประกอบแล้วก็ส่งออก
แล้วคุณจะไปดีใจกับมันทำไม
แล้วต้องซื้อวัตถุดิบแพงจากเขามาด้วย
มันได้นิดเดียวแต่ผมบอกว่าประเทศไทยนี่หลงอ่ะ
ครับ ครับหลงทางกำลังหลงทาง
หลง ในสิ่งที่ว่าต่างชาติเอามาให้แล้วก็บอกว่าลงทุนเยอะอะไรเยอะมันก็มีส่วนแต่ว่าในส่วนใหญ่เนี่ยที่คนไทยได้จริงๆเนี่ยคือเกษตรครับได้ 100% ครับคุณว่าคุณส่งออกสินค้าที่เป็นเกษตรเนี่ยได้
ครับ ครับ
100% อันนี้คือสิ่งที่นาจะทำที่สุดแต่คุณกลับไม่ให้ความสนใจกับมันเลยอ่ะ
ครับ ครั่บ ครับ ไม่ให้ความสำคัญ
คุณไปสนใจกับการลงทุนจากต่างประเทศอะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่คุณลืมว่าคนที่ให้กำลังซื้อหรือให้รายได้สูงสุดคือเกษตร
ครับ คือชาวนา
ผมขออนุญาตนะครับ
เกษตรกร
หลายๆท่านในนักการเมืองพูดถูกพูดดีนะครับคือสนับสนุนเกษตรเนาะแต่หลายๆท่านที่เป็นนักการเมืองเนี่ยหลงทางมองคนไทยไม่ขึ้น
ครับ ครับ ครับ
มองไทยเป็นคนจนมองไทยเป็นเกษตรกรที่ยากจนต้องเอาเงินไปช่วยเหลือผมบอกว่าคุณคิดผิดตั้งแต่แรกแล้วที่คุณเอาเงินไปสนับสนุนเกษตรกรน่ะโดยที่อะไรอ่ะไปซื้อของมาทิ้งอะไรทำไมคุณไม่ขายมันออกไปมันขายมันออกไปเอาไปทิ้งทำไมเนี่ยอย่างไอ้กำนันราคาข้าวหรือว่าการสนับสนุนอะไรยางพาราอะไรพวกนี้เอาเงินไปซื้อมาแล้วถูกผมว่าผิดหลักการหมดเลยคุณต้องเอาเงินที่คุณมีเนี่ยไปสนับสนุนให้มันขายออกไปให้ได้
ครับ ครับ ครับ
หลักที่เจ๊กคุณพูดถึงเรื่องผลไม้ปุ๊บนี่ผมรู้สึกโอ้โหโกรธมาก
เน่าเละเทะ
เพราะว่าเหตุผลก็คือว่ามันเป็นหัวใจของรายได้ประเทศ
รายได้หลัก
ไม่เห็นมีใครพูดถึงมันเลยมีเจกพูดมาผมโอ้รู้สึกอยากจะขั้นเนื้อขั้นตัวอยากจะด่าเพราะว่าเสียดายเงินที่ควรจะมาถึงมือเกษตรกรนะแล้วพอพ่อค้าเจ๊งเป็นยังไงเขาก็ไม่ซื้อไม่ซื้อเสร็จแล้วไงเขาก็ไม่ขายไม่ซื้อไม่ขายมันก็หยุดหมดอ่ะตอนนี้ผมว่าถ้าราชการไม่ออกหน้านะมันจะเละไปอีกสักพักหนึ่งผมก็เสียดายพูดนิดนึงว่าเมืองจีนเนี่ยผลไม้ที่เจกเห็นในเมืองจีนเนี่ยผลไม้ไทยที่เขานิยมคนจีนนิยมกันเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับเจกที่เจกเห็น
ครับ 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 ทุเรียนลำไย
ทุเรียน ลำไย
มังคุด
มังคุดมันยังมี
ส่วนแอปเปิลสาลี่มันของจีนมาอยู่แล้วนะครับอย่างอื่นก็หลักๆสามตัวเนี้ย
ใช่ อย่างยกตัวอย่างเช่นของเวียดนามเนาะก็จะมีแก้วมังกรถูกป่ะ
แก้วมังกร
ที่มาจากเวียดนามแล้วในส่วนของสมมุติว่าคนจีนจะบริโภคทุเรียนเนี่ยผมก็ยังสงสัยเหมือนกันนะหรือมังคุดก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นสินค้าที่เขาเรียกว่าเน่าเสียง่ายเนาะไอ้ทุเรียนเนี่ยเนาะแล้วบางทีมันก็อาจจะคุณภาพไม่ค่อยดีเนาะที่ผมเจอนะตอนนี้เจ๊เคยกินทุเรียนที่เมืองจีนไหม
ใช่ ใช่ ครับ เคยครับ
มันเป็นยังไงบ้าง
ก็อย่างนี้ส่วนใหญ่อ่ะมันจะอร่อยสู้เมืองไทยกินเลยไม่ได้เพราะว่าหนึ่งมันต้องมีผ่านการชุบยา นะฮะพอชุบยาเพื่อไม่ให้สุกเร็วเกินไปไม่ให้สุกช้าเกินไปพอสุกก็คือเละเลยแต่ยังไงอย่างผมเนี่ยกินได้หมดทั้งเละทั้งไม่เละคือชอบทีนี้เนี่ยซื้อมากินแล้วคนจีนเนี่ยเขาทุเรียนเนี่ยเละเขาก็กินสุกเขาก็กินบางคนขายเนี่ยฉีกหมดแล้วก็กินทีนี้เนี่ยบางทีเนี่ยเขามากินเมืองไทยเนี่ยเขาจะอุ๊ยอร่อยกว่า
ก็ควรจะ รู้ว่าเมืองจีนคุณภาพที่เมืองจีนมันไม่ได้
ใช่ ใช่เพราะว่าส่งออกก็ต้องใช้ชุบยาชุบอะไรไปช่วย
คือมันอาจจะยากเวลาด้วยแหละคือผมก็มองว่าผมไปกินทุเรียนที่เมืองจีนหรือไม่ใช่กินหรอกไปเห็นเนี่ยก็รู้สึกว่าโอ้โหทำไมมันคุณภาพมันไม่ดีขนาดนี้ก็เสียดายเนาะ
ครับส่วนลำไยก็ปกติลำไยไม่มีอะไรเลย
ลำไยสดมันก็คงส่งยากอยู่แล้วเขาใส่ส่งอย่างลำไยแห้ง
ครับ ครับ ครับ
ลำไยสดที่เป็นแทบเป็นไปไม่ได้เนี่ยนะแต่อาจจะมีบ้างในพวกกลางเจาอะไรพวกนี้เนาะแต่ชั้นในนี่ไปไม่ถึงหรอกแต่ลำไยก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวเพราะว่าที่ผ่านมาโดนทุบซะเละเลยทุบซะเละหมายความว่านักการเมืองเอาไปทำซะเละเลยท
มีบ้าง ครับมีบ้าง ครับ ครับ ครับ
ี่จริงในอดีตเนี่ยที่ผ่านมามันก็ดีอยู่แล้วเนาะอย่างยกตัวอย่างที่เจพูดถึงเรื่องผลไม้เข้าไปลำไยเนี่ย
ครับ
ลำไยเหลือกิโลละ5 บาทเมื่อปีที่แล้วอะ
ครับ
เพราะเหตุผลนี้แหละเข้าจีนไม่ได้ด้วยเหตุผลทางการเมืองอะแล้วเขาก็เลยทำให้ราคาลำไยเหลือ5 บาท คุณรู้เปล่าว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย รัฐบาลไทยหรือการเมืองไทยทำเนี่ยที่คุณไม่ทำงานเนี่ยกระทบมากมายต่อเกษตรกรและเขาก็ไม่มีรายได้เพราะเขาไม่มีรายได้เขาก็ไม่ซื้อของ
ครับ ครับ ครับ
วัฏจักรมันคือวัฏจักรอุบาทนั่นแหละคือ
ครับ
ทุกอย่างหยุดหมดคุณทำให้ต้นทางมันเดินได้ด้วยวิธีง่ายที่เดียวก็คือคุณไปแก้ไขระบบการทำงานคุณเสียคุยกับรัฐบาลจีนดีๆ
ครับ
คือพูดง่ายว่า
เคลียร์กันดีๆ
ใช่ถ้าเจ๊กเป็นคนซื้ออ่ะไอ้คนขายมันงี่เง่าไม่อยากซื้ออ่ะ
ครับ เขาก็ไม่อยากซื้อโอ้ก็เราเอาเงินให้เขาแล้วเขามางี่เง่าอีกเราก็ไม่เอานะผมก็ไม่เอานะผมก็ไม่เอานะ
มึงอะไรนักหนาวะ ของคุณไม่ใช่ว่ามีคนเดียวในโลกผมไม่ซื้อได้วะเสร็จเลย
ครับ เสร็จเลย
คุณต้องเป็นคนขายคุณต้องเอาใจเขาหน่อยคุยกับเขาหน่อยทำดีหน่อย
ครับ ครับ ครับ
นี่คือสิ่งที่นักการเมืองหรือว่าราชการไทยจะต้องเป็นเซลแมนที่ดีเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะไปขายเกษตรกรไม่ได้ขายเองไง
ครับ
แล้วพ่อค้าที่มันนำเข้ามาเนี่ยเขาไปเจออุปสรรคก็คือนักการเมืองไทยที่กีดกันไง
ครับ
ตายหมดเลย
ตาย
อันนี้ฝากท่านทุกท่านไว้นะครับว่าเราบ่นเรื่องไทยก็เพราะเหตุผลก็คือว่าเราสงสารเกษตรกรไทยเจงมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ครับ ไม่มีครับ
อย่างนั้นก็ขออนุญาตเป็นว่าเราบ่นแล้วก็ทำใจแล้วครับยังไงก็เดี๋ยวข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับการเข้าด่านหรือว่าการทำโลจิสติก
ครับ
รถไฟความเร็วสูงเราคงต้องมาคุยกันอีกรอบหนึ่งหลังจากที่มีความคืบหน้าแล้ว
ครับ ครับ
นะฮะอาจจะมีข่าวสารที่เราติดตามมาต่อนะครับขอบพระคุณครับเจกกับเรือสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับไปตรงสวัสดีครับ